เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมากลุ่มผู้นำแรงงานเข้ามอบช่อดอกไม้ขอบคุณคณะรัฐมนตรีที่รับหลักการปลดล็อกพรบประกันสังคมสามขอที่เสนอโดยนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
ผมเชื่อว่าขอเลือกไม่เป็นไร เพราะเป็นเรื่องของการที่เป็นสิทธิ์ของท่าน ขอกู้ ผมเชื่อว่าเป็นการเปิดประตูไม่ให้ผู้ประกันตนนั้นไปเสียดอกเบี้ยนอกระบบ ขอคืนเป็นสิ่งที่เกิดจากวิกฤตโควิดทำให้เรามานั่งคิดทบทวนว่าถ้ามันเกิดอีกอย่างนี้จะทำอย่างไร
เพิ่มทางเลือกในการรับสิทธิประโยชน์ให้กับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ผ่านวิธี สาม ขอ ขอเลือกขอคืนหรือจะขอกู้ก็ได้ ทุกสื่อประโคมข่าวพรบประกันสังคม สาม ขอ ผ่านคณะรัฐมนตรีแล้ว แต่อย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะครับ ผู้ประกันตนยังไม่ต้องรีบไปสำนักงานประกันสังคม เพราะทั้งสามขอ ขอเลือกขอคืนหรือขอกู้ยังใช้สิทธิประโยชน์ไม่ได้นะครับนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานก็บอกไว้อย่างชัดเจนแล้วว่าร่างพรบประกันสังคมสามขอเพิ่งจะผ่านคณะรัฐมนตรีครับ
เราผ่านครม.แล้วนะครับ ตอนนี้ต้องส่งไปที่กฤษฎีกาทำกฎหมาย
และยังต้องมีกฎหมายลูกอีกสิบห้าฉบับรองรับครับ
เราเราจะออกกฎหมายลูกคุมตรงนี้อีกมาสิบห้าฉบับ เราจะถกกันอยู่ในกฎหมายลูก
จากคณะรัฐมนตรีก็จะส่งต่อคณะกรรมการกฤษฎีกาพิจารณาถ้อยคำในกฎหมายแล้วก็ส่งคืนไปยังคณะรัฐมนตรีอีกครั้งจากนั้นคณะรัฐมนตรีจึงจะเสนอร่างพรบฉบับสามขอเข้าสู่รัฐสภาพิจารณาครับ
แต่หลังจากกฤษฎีกาทำเสร็จต้องส่งกลับมาที่ครม.ให้ผมยืนยันร่าง ผ่านครม.เข้าสู่สภาผู้แทนราษฎร ผมคิดว่าถ้าเกิดสุดท้ายแล้วจริงๆแล้วผมว่าประมาณสัก ห้าถึงหก เดือนน่าจะบรรจุอยู่ในสภาผู้แทนราษฎร เข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรเราต้องให้สสห้าร้อยคนช่วยกัน ถ้ากฎหมายมีประโยชน์มีความสำคัญ สสในสภาทุกคนก็ต้องเห็นใจพวกเราสิครับ เพราะผมไม่ได้ทำเพื่อตัวผมนะครับ ผมทำเพื่อพี่น้อง สิบสอง ล้านคน
คืบหน้าเมื่อไหร่จะติดตามมารายงานเป็นระยะระยะนะครับ ถามแรงตอบแรงที่รัฐสภาผู้แทนเครือข่ายผู้ได้รับผลกระทบจากภัยช้างป่าภาคประชาชนกว่า สิบ จังหวัด ยื่นหนังสือต่อประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อให้ตรวจสอบงบประมาณการแก้ไขปัญหาผลกระทบภัยจากช้างป่าทั้งอ่อนน้อมและรุนแรงชาวบ้านก็แก้ปัญหาช้างป่ามาหมดแล้วครับบอกว่าจะช่วยแล้วทำไมไม่มีงบบรรจุอยู่ในงบประมาณเลยครับเจ้านายปูนปูน